สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยจะสามฮานอยแยกน้อยแยกรอบจะน้อยรอบปกติของเฮาเนาะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย วี ไอ พี จ้า แนวทางวันเสาร์วันที่ยี่สิบสามเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับโพลฮานอยของวันที่ยี่สิบสองวันศุกร์จ้า น้อยรอบพิเศษให้แปดกับแปดกับเจ็ดจะสำหรับเลขเด่น ผลน้อยรอบพิเศษเข้ามาสอง สาม สามล่างห้า สี่อ่ารอบแรกพลาดไปน้อยรอบปกติจ้ะ ให้เด่นสี่กับสามผลน้อยรอบปกติห้า สาม สี่ล่างแปด หนึ่ง โอ้โหเลขเรียงเลยก็ว่าได้เนาะสาม สี่ ห้าแล้วก็ว่าได้เนาะสำหรับรอบปกติเอาสำหรับสามสี่โต๊ะเก่าโอ้โหบ่ได้จับให้ค่ะพี่น้องจ้าคู่เด่นของเฮามาเต็มๆเลยเนาะเด่นสี่มา เด่นสามมาจ้าบนจ้า บ่ได้จับให้ที่บ่ได้จับให้คือมีอยู่แต่บ่ได้จับให้เพราะว่า สามมือซ้อนกันเลยทีเดียวเนาะช่วงนี้ประหยัดโตเลขออกคักฮานอยมาแต่โตเก่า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 คักเก่าแน่เนาะ สามมือซ้อนสี่มือซ้อนเลยกับบ่ได้จับให้สี่กับบ่ได้จับสี่สามสามกับบริจับสามสี่ข้ามไปแบบโอ้โหตะพืดตะพือกันเลยทีเดียวบูป่าบูดงกันเลยทีเดียวเนาะ มาคู่เด่นเลยเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านได้จับคู่เด่นถือว่าปังด้วยจ้ะสามสี่ตรงๆเลย ล่างแปดหนึ่งนี่พลาดไปจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้ะฮานอยมัดรวมนี่แอดจอยเขียนผลผิดเนาะ น้อยรอบปกติ ห้าสามสี่ล่างมาแปดหนึ่งสำหรับน้อยรอบปกติปกติอ่าฮานอยมัดรวมนี่ใต้แอดจอยเขียนผลผิดตัวละนี่อ่าขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้ะ เลิกงานค่ำจ้ะเมื่อวานนี่เลิกงานมาแบบ ทุ่มกว่าๆกันเลยทีเดียวก็เลยฟ้าวจ้ะเบิ่งผลแบบจุดไปแบบฟ้าวๆน้อยรอบปกตินี่ฮานอยมารวมแอดจอยจับให้เบิ่งเขียนผลผิดบนนี่ถืออยู่ห้าสามสี่ล่างมาเขียนห้าสี่ตัวเข่าอีกห้าสี่โอ้โหอันนี้คือแปดหนึ่งเนาะ แต่มาเขียนผิดเอาขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบจังตามด้วยจ้ะเด้อเขียนผลผิด ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะ สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จะไปต่อให้เด่นหนึ่งกับศูนย์ผล วี ไอ พี จากเก้าหนึ่งสามล่างเจ็ดเก้าสำหรับหนึ่งสามนี่มาตรงๆจาก วี ไอ พี ของเฮาจ้าโอ้รุ่นแบบบ่ทั่วทองกันเลยทีเดียวเด่นหนึ่งของเฮามาจ้า สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับสามฮานอยเด่น สิว่าเข้าสองน้อยเลยก็ว่าได้เนาะ รอบปกติกับคู่เด่นนอนมาเลยเนาะจ้ะ ตามนี้เลยจ้ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับ หวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่ยี่สิบสองนี่ถือว่าปังอยู่เนาะ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองลงให้สองสูตรจะเม็ดเดียวกับสูตรเดิมสูตรลักเนาะสำหรับแนวทางของเฮาหวยลาวเมื่อวานก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวจะมาให้แบบ เน้นๆกันเลยทีเดียวส่วนผลสรุปรอสรุปกันอีกทีคือมือลงแนวทางเนาะ อันนี้เขาตัวใดแบบใดก็สามารถย้อนหลังได้เลยจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจะหวยลาวพัฒนาเกือบแตกสามตัวโตจากพลาดไปแค่แต้มเดียว อือหือสำหรับหวยลาวของของเฮาเนาะโอ้โหหวานเจี๊ยบจะมาเน้นๆเลย ตามต่อจะสำหรับน้อยพิเศษของเฮามื้อนี้ให้เลขเด่นหกกับห้าจ้า จับคู่เด่นหกจ้า หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า น้อยรอบปกติจะให้ศูนย์กับเก้า จับคู่รอบปกติศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่สำหรับศูนย์น้อยรอบปกติมื้อนี้มีศูนย์มีเรียงยาวอยู่เด้อ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่ แต่บ่ฮู้สิมาตามสูตรหรือบ่เด้อจ้าเนี่ย เก้ามีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า สองเก้าสาม วี ไอ พี ให้เด่นแปดกับเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามจ้า สำหรับ เจ็ดนี่มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ วี ไอ พี เด่นเจ็ดเน้นเจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่ง แปดสามแปดศูนย์สำหรับเด่นเก้ารอบปกติจากเก้าศูนย์เก้า สาม ห้าอ่าศูนย์ก่อนศูนย์หนึ่งมี ขอเน้นไปศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สำหรับหารอบพิเศษรอบแรกหาหก หาเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะสำหรับสามฮานอยของเฮามื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆเด้งๆเต็มๆสามน้อยละกันเนาะก็ให้ปังๆทั้งสองสูตรละกันเนาะเอาเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าละกันมีหลุดจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจะขอให้ โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า